ถาดรองพื้นเข้ารูปคากูแมทผลิตจากวัตถุดิบอย่างคุณภาพ 02 633 5353
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Motoring on Air นะคะ วันนี้แอนขอทำหน้าที่แทนคุณตุ่น1วันนะคะ เนื่องจากคุณตุ่นนั้นติดภารกิจค่ะ และข้างๆแอนนี่ก็แน่นอนนะคะพี่โก้ค่ะ วันนี้ก็ยังเป็นหนุ่มหน้ามนคนผิวเข้มนะคะ สวัสดีค่ะพี่โก้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แหมขาดพี่โก้ไม่ได้เลยนะสำหรับ motoring เนี่ย
ก็ช่วยๆกัน
ขาดแอนนี่ยังไม่เป็นไร <laughs> ขาดพี่โก้ไม่ได้เลย
ก็มาแทนคุณตุ่นหน่อย ภารกิจเยอะคนเนี้ย
ใช่ ไม่รู้จะวิ่งรอกกันถึงไหนไม่เหนื่อยบ้างไงก็ไม่รู้
ไปรับจ็อบพริตตี้เปล่าไม่รู้
นั่นนะดิ <laughs> ค่ะ
<laughs> เห็นก็น้องๆเขารายได้ดีอ่ะช่วงเนี้ย
ใช่ แต่ไม่รู้วัยแกจะได้อีกนานแค่ไหนนะคุณตุลเนี่ย
อาจจะไปยืนกับพวกรถบรรทุกอะไรพวกนี้ได้
เฮ้ย <laughs>
มีข่าวรถบรรทุกด้วย
วันนี้ใช่ไหม
วันนี้มีข่าวรถบรรทุกด้วยแก
อาจจะเห็นคุณตุลยืนกับบรรทุกอะ <laughs> ไม่ใช่ละ
<laughs> พวกรถบรรทุกอะไรน่าจะได้
ค่ะ เอาละค่ะ สาระรายการ motoring วันนี้ก็ยังคงหลายเรื่องราวนะคะพี่มีเรื่องของยานยนต์ในทั้งในแล้วก็ต่างประเทศด้วยมีการ
ครับ
test drive Volvo S60
ครับ
อันนี้พี่โก้ก็ไป test เองเลย
ใช่ก็เป็นปกติในช่วง test drive นะครับก่อน test drive ก็จะเป็นช่วงข่าวนะครับข่าวเราวันนี้เราแบ่งเป็น2ช่วงเลยนะครับก็คือข่าวในประเทศแล้วก็ข่าวต่างประเทศเอาให้เต็มอิ่มจุใจกันไปเลยแต่ละข่าวก็น่าสนใจทั้งนั้นนะครับในประเทศนี่หลังสงกรานต์มาข่าวอาจจะน้อยสักนิดนึงนะครับแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีความเคลื่อนไหวเลยนะครับในขณะที่ต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีข่าวน่าสนใจอันหนึ่งนะครับหยิบยกมาพูดกันก็คือเรื่องของไฮบริด เรื่องของคนซื้อรถไฮบริด
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีสัดส่วนออกมาว่า คนซื้อเนี่ยมีสัดส่วน คนที่เคยซื้อใช้ไปแล้วเนี่ยมีสัดส่วนกลับมาซื้อซ้ำกี่เปอร์เซ็นต์
ซื้อซ้ำ
น่าสนใจเพราะบ้านเราในตลาดไฮบริดก็เพิ่ง
ก็คง
คนก็เพิ่งเริ่มรับรู้เริ่มซื้อจาก Prius จาก Camry อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ เห็นบอกว่าก็คงจะได้จะเป็นเรื่องของคุณภาพที่คงจะอาจจะได้พิสูจน์แล้วขับแล้วเลยต้องย้อนกลับมาซื้อซ้ำซื้อ
ใช่เดี๋ยวมาดูว่าสัดส่วนเท่าไหร่
นะ
นะฮะ
ก็ตัวเลขก็อาจจะสูงอยู่เหมือนกันเนาะเป็นไปได้ไหม
แล้วทุกคนมองนะ
อ่า
เดี๋ยวมาตามกันเดี๋ยวมาตามกันนะครับก็ยังมีหลายเรื่องราวนะครับแล้วก็
ค่ะ
ข่าวต่างประเทศมีความเคลื่อนไหวของ A-Class นะครับที่คุณผู้ชมเคยเห็นในงานเปิดตัวเป็นรถต้นแบบนะครับที่งานบางกอกมอเตอร์โชว์นะครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
รุ่นขึ้นสายการผลิตจริงก็ มีทำตลาดแล้วนะครับแต่ในเมืองนอกนะครับเมืองไทยก็จะมีความเคลื่อนไหวเช่นกันครับ
ค่ะส่วน Honda ก็มีการเขาเรียกว่าอะไรนะมีการนำโลหะที่หายากจากแบตเตอรี่เนี่ยมารีไซเคิลใหม่มา reuse ใหม่ด้วย
ครับ ครับ
นะคะก็เป็น
เป็นนวัตกรรมใหม่เป็นเทคโนโลยีที่เขา
สิ่ง อ่า
ค้นคว้าคิดค้นแล้วก็ทำขึ้นมาได้
แล้วก็ทำเป็นที่แรกด้วยนะก็น่าสนใจทีเดียวนะคะ
ใช่ใช่
นอกจากนี้ก็ให้คุณผู้ชมได้ร่วม สอบถามนะคะ ถึงปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ได้ด้วยนะคะ ด้วยการเข้าไปที่
ครับ
Motoring on Air นะคะใน Facebook หรือว่าไปกดไลค์กันนะคะ แล้วก็ฝากคำถามได้กับทีมงานณขณะนี้นะคะ เพราะว่ารายการเราเป็นรายการสดค่ะได้ที่ 026294433 ด้วยนะคะ
ครับ แล้วก็ช่วงสุดท้ายนะครับมีรายชื่อผู้โชคดีสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราเล่นเกมชิงของรางวัลเป็นแต่ลมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ของชุดแต่งอติวุฒิครับให้ไปตอบกันใน Facebook
ไม่มีมาโชว์พี่
ก็ส่งไปให้เขาแล้วมั้ง
เหรอ ส่งไปแล้วใช่ไหม แต่วันนี้จะมาบอกรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับแต่ไป
ครับมีหนึ่งท่านที่ได้ครับ
หนึ่งท่านเท่านั้นด้วย
ใช่อุ้ย
ยิ่งกว่าถูกหวยนะเนี่ย
ผมเข้าไปดูใน Facebook นี่ส่งกันมาเดี๋ยวนะฮะนับ มีประมาณ
สองคนนะนับนิ้วเยอะๆนะ
มันน้อยไป สัก 6-7 คนได้มั้ง
อ๋อ
แต่ท่านก็ดีนะครับแต่ท่านก็ดีก็พิมพ์มาบังเอิญได้เข้าไปอ่านก็บอกไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ขอเป็นกำลังใจให้แหละโอ้เราก็ชื่นใจแหละ
แม้เห็น ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ติดตามรายการนี่แหละค่ะ Motoring on Air ก็จะได้รับความรู้แล้วก็อัปเดตข่าวสารในแวดวงยานยนต์กันแบบเต็มอิ่มด้วยนะคะ
ครับ
ทุกๆวันเสาร์แบบนี้นะคะ 13:30 น.เป็นต้นไปถึง 15 นาฬิกาก็อย่าลืมติดตามกันเป็นประจำด้วยนะคะ ส่วนช่วงนี้จะไปเบรกกันด้วยสักครู่ก่อนใช่ไหมคะ
เดี๋ยวไปดูก่อนเดี๋ยวไปดูก่อนเป็นคลิปโฆษณาเมืองนอกครับเป็นของเกียร์โซนะครับบ้านเราก็มีวางขายนะครับแต่รุ่นนี้เป็น
ค่ะ
minor change นะครับเพิ่งเปิดตัวที่เมืองนอกโฆษณาน่าสนใจทีเดียวเดี๋ยวไปชมกันก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ
It's your boy.
I'm a freak to the beat, freak, freak to the beat, freak to the beat, freak, freak to the beat, freak to the beat, freak, freak to the beat. A little street, but a freak in the street.
แหมดูแล้วมันนะโยกหัวตาม
เขากำลังยิงกันอยู่จะเป็นจะตายกันอยู่สงครามหุ่นยนต์น่าจะไปอีก
<laughs> ค่ะ ใช่
20-30 ปีข้างหน้า
ค่ะ
หนูบ้า3 ตัวที่ออกมาเต้น
ออกมาเต้นซะงั้นนะ
หนูก็เลยหนูแฮมสเตอร์หรือเปล่าพันธุ์นี้ก็น่ารักดีนะครับเป็นโปรโมท
ค่ะ
เกียร์นะครับเกียร์โซเป็นคือเกียร์โซเนี่ยเป็นเก๋ง compact hatchback นะครับมันมองแล้วมันอาจจะคล้ายๆ SUV เล็กแต่ทางเกียร์เองเนี่ยเขาจะชอบนิยามให้เป็น
อืม
แฮชแบ็กนะครับขนาด compact นะครับวางเครื่องยนต์บ้านเราเนี่ยวางเครื่องยนต์ 1.6 ลิตรมีขายแล้วนะครับ
ค่ะ
2 ปีที่แล้ว
อืม
ผมก็ได้ไปลองขับมา ส่วนนี้เป็นโฉม minor change นะฮะ แล้วก็พยายามเจาะตลาดวัยรุ่นแหละ เห็นไหมฮะ มีเต้นเนี่ยถ้าคล้ายๆเหมือนวง LMFAO อะ ท่าเต้นเขาอะ
เอาใจวัยรุ่นเจาะกลุ่มวัยรุ่นอืม
ใช่เพราะเจาะตลาดวัยรุ่นเพราะด้วยหน้าตารูปลักษณ์เนี่ยครับเมืองไทยก็เหมือนกันการเข้ามาทำตลาดโดยยนตกิจเกียร์เนี่ยก็หวังเจาะกลุ่มวัยรุ่น
ค่ะ
ยอดขายอาจจะไม่เปรี้ยงป้างฮะราคาล้าน
ค่ะ
ล้านสาม ล้านต้นๆนะครับ
ค่ะ
ก็ minor change ก็น่าจะเข้ามาทำตลาดบ้านเรานั่นแหละ แต่ต้องรออีกสักระยะหนึ่ง
ค่ะแล้วก็
สวยไม่สวยก็ดูกันเอาเอง
ดูเหมือนว่าช่วงนี้รถเล็กในบ้านเราก็ได้รับความสนใจด้วย
ครับ
นะคะประหยัดน้ำมันประหยัดเชื้อเพลิงนั่นเอง
ครับแต่อันนี้ล้านสามอ่ะ
<laughs> ก็พิจารณานี่แหละเงินในกระเป๋าก่อนละกัน <laughs> ก่อนที่จะเข้ามาซื้อนะคะ
ลองดูครับ
เอาละค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะแล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงที่2กันค่ะ